าป่าหาเหตุในบรรยากาศแบบนี้มันก็คือ Ramadan, แท้ๆได้ว่าพี่น้อง๋าะอู้ยยมาแล้วมาแล้วลุกลุกจอดสวัสดีจ้าวันนี้มีเมนูมาแนะนํานะคะจะแกงคั่วขาไก่ใส่ใบยี่ราหรือว่าใบกะเพราที่เก็บมาจากบ้านแม่ย่านานแล้วนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการถนอมหอมใหญ่ที่เราถอนเขาเอาไว้ในปี66นะคะตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ ตามด้วยพริกขี้ฟ้าที่พอบ้านซื้อมาก็เริ่มเหี่ยวจ้ะเราจะแกงด้วยพริกแกงแดงนะคะใส่กะปิด้วยนะคะวัตถุดิบเตรียมไว้ข้าวๆเ,เครื่องปรุงเดี๋ยวดูในขั้นตอนการทํานะคะหอมจะเตรียมอาหารเอาไว้ก่อนที่จะเข้ารั้วเข้าสวนจ้ะเราเจียวหนังหนังไก่นะคะให้น้ํามันเขาออกเราจะใช้น้ํามันในหนังไก่จ้ะเมื่อหนังไก่แห้งแล้วหอมก็ละเอาส่วนกระดูกลงไปอ่า ทอดให้มันแห้งสักนิดหนึ่งนะคะจากนี้ก็ตามด้วยเนื้อค่ะเดี๋ยวจะคั่วไก่ให้น้ำเลือดน้ำขาวก็แห้งสักนิดหนึ่งน,นี่เราใช้น้ำมันจากหนังไก่เลยนะคะเมื่อดูว่าไก่แห้งนะหอมก็จะใส่พริกแกงแดงนะคะตามด้วยกะปิจ้าทีนนี้เราก็ผดัดค่ะผัดให้หอมนะคะ คุณเลมโบกาลางล้างมันฝรั่งจ้ะคุณเลมโบจะต้มมันฝรั่งเอาไว้หลังจากที่หอมกลับจากสวนแล้วจะเก็บผักมาค่ะเกอยากจะทานสลัดค่ะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้เตรียมเอาไว้จะทีน,นี้เราก็มาปรุงกันน้ำปลาค่ะชุรสจ้ะ น้ำตาลค่ะนันออกหวานนิดหน่อยนะพริกไทยดำจะ้ะชอบชอบผัดแบบแห้งๆแ,แบบนี้นะน้องคุกข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวไข่เจียวก็อร่อยจะ้ะแต่วันนี้เรามีข้าวเหนียวนะคะชิมได้ชิมนิดหน่อย Uh huh. อร่อยแล้วจ้าใส่หอม <c oughs> พริกที่ฟ้าจ้ะทานเป็นผักเลยนะคะอันนี้ใช้พริกแกงแดงนะชาวก่อนลืมขอบคุณน้องกุ้ยนะน้องกุ้ยฝากพริกแกงกับคุณเลมโบมาจ้ะ พอดีคุณเลมโบเขาลืมไว้ในตู้เย็นที่ทํางานหลหวันแกเอามาให้หอมก็เลยลืมต้องขอบคุณน้องกุ้ยด้วยนะคะพริแกงใต้ค่ะนี่ของปีที่แล้วนะหอมยังทานไม่หมดจากน้องกุ้ยนะคะมีทั้งโอ้ยพริกแกงส้มแกงแดงแกงกะทินะคะแล้วให้มาอีกไหมนะคะนี่สุดยอดสั่งกล่าวขอบคุณอย่างแรงนะน้องกุ้ยนะสาวไต ว่าใจเต็มเต็มจากกัะตะลุ่งค่ะเมื่อได้ที่แล้วใส่ใบยี่รานึกไม่ออกหอมมากโหใส่มาทั้งก้านเลยค่ะโอ้ชุดยอดชุดยอดต่างปลาอีกแล้วล้าวี่น้องเอือ ไม่เอาน้ำนะคะแห้งๆเลยค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยข้าวเหนียวเต็มแอบเลย เสร็จแล้วจ้าเข้าวเหนียวก็มีนะคะแถมยังมีไข่ต้มอยู่ฟองหนึ่งข้าวเหนียวก็มีนี่ไงคะทานเผ็ดๆก็มีผลไม้จ้ะโอ้โหมหเชอร์รี่ด้วยนะคะจ้ะส่วนนี้ก็เป็นไข่ต้มนะคะแล้วก็เนื้ออกไก่ต้มนะคะคุณเลนโบสจะทำสลัดในตอนเย็นถ้าหอมกลับจากสวนแล้วก็จะได้เก็บผักมาจ้ะ จ้า yeah, พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พาเข้าครัวเพื่อนๆน,นะคะเตรียมอาหารเอาไว้ก่อนเข้าั้วเข้าสวนจาผลหมักรากไม้เตรียมพร้อมนะคะก็รวมถึงเนื้อไก่แล้วก็ไข่เตรียมทําสลัดค่ะในเมนูต่อไปของพี่โบนะคะค่ะคลิปนี้เดี๋ยวจะทานเผื่อพี่น้องนะคะไม่ได้ทานให้ชมนะจ๊ะในครัวก็ยังอยู่ในชุดไม่เรียบร้อยล้วจะรีบพาพี่น้องไปเข้ารั้วเข้าสวนในคลิปถ,ถัดไปจ้ะ สวัสดีจ้ากระปุกลูกพาพี่น้องมาบุกธรรมชาติอีกแล้วจ้าวันนี้เราพากันมาเซเวดูเห็ดสักนิดหนึ่งนะคะฝนฟ้าตกมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ามาดูกันว่าพอจะมีเห็ดอะไรขึ้นให้เราได้ชมบ้างจ้าก็เป็นป่าสนข้างบ้านนะคะด้านซ้ายนะคะด้านขวาก็จะเป็นป่าไม้ อากาศมืดจ้าแล้วก็พอมาถึงป่าก็ฝนตกพรำๆนะคะเราจะมาดูตรงจุดที่เราเคยเก็บนะคะมันพอจะมีวิเววว่าขึ้นหรือยังนะคะแต่ว่าไอที่เก็บนะมัคงยังไม่ทันได้เก็บหรอกเพราะว่าฝนได้ตกแค่อาทิตย์เดียวเองจ้ะตามมาเลยจ้าป่าสวีเดนนะจ้า เอาป่าหาเหตุในบรรยากาศแบบนี้มันก็คือแท้ๆ้เด้อพี่น้องา๋าะใกล้จะถึงจุดแล้วจ้ะเพราะว่าเรารู้อยู่ว่ามันจะขึ้นตรงไหนบ้างนะคะมาดูจุดดูตำแหน่งที่เขาเคยขึ้นนะจ้ะจำได้ไหมตรงไม้ด้านนี้แหละต้อขับรถตรงๆค่ะถ่าเฉยซ้ายขวาอาจจะเหยียบ เห็ดได้พอป่าโอ้ยมาแล้วมาแล้วลุกลุกจอดจอดก่อนจอดก่อนจอดจอจอดให้พี่น้องชมเห็ดแล้วจ้านี่จ้ะเห็ดมันปูนะคะคันตะเลนจ้ะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สนะิบมิถุนายนนะถ้าจำไม่ผิดจะมาแล้วนะตมุตมิจะจะมา เข้าป่าหาเห็ดมาหาเห็ดไม่เข้าป่าก็จะโดนดราม่าอีกอะค่ะเออตรงนี้คือมาแบบว่ามาแบบว่าตกใจเลยนะที่เขาเคยมานะคะอ่านี่ก็เป็นเห็ดอะไรอันนี้เราไม่แน่ใจนะแต่เป็นเห็ดนะคะขอให้เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็น เห็ดเบื่อเห็ดเมาหรือว่าเห็ดกินได้ถ้าเขามาเขาก็จะพากันมาจา้ะจ้ะแต่ตรงนี้ยังไม่มาเนาะถ้าไม่มาเราก็ต้องออกแก่ป่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเหยียบเอาที่เ,เขาพึ่งขึ้นพึ่งเกิดอย่างเงี้ยคะ่ะนี่ป่านี้ไม่ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องอยู่ข้างๆป่ากระเทียมแหละพี่น้องจ้ะข้างๆป่ากระเทียมของเรานะคะ ก็ไม่ไกลทางนี่ก็ปลุกลูกจอดอยู่ตรงนี้ริมทางมาแล้วในป่ายังไม่มาจ้ะจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปตรงป่าสนนะป่าสนป่าสนปลุกรออยู่เราก็เตรียมพร้อมนะกันพี่น้องบน่น ถ้ามีเห็ดเราก็ได้เก็บเห็ดไม่มีเห็ดเราไปเก็บผักในสวนจ้ะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือพาไปดูตรงป่าสนก่อนป่าสนป่าสนแถวเนี้ยถ้าม,มาก็คือเขาก็จะขึ้นมาหลากหลายเห็ดอะ่ะตามริมทางนะคะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันจะมาแต่เห็ดที่กินได้นะคะเห็ดกินไม่ได้เขาก็มาจะ้ะ บางปีก็คือจะมีเห็ดพึ่งหวานเขาลงมาก่อนนะคะในจุดเนี้ยค่ะแถวเนี้ยถ้าเป็นช่วงเห็ดพึ่งหวานนะอุ้ยแบบว่านับนับกันเป็นกองจมปวกนะพี่น้องอเรื่องจริงนะตรงนี้นะแต่เราก็ไม่ได้การันตีทุกปีนะคะไปตรงป่าสนกัน แล้วก็ตามทางเราเนี่ยจะมีเห็ดพึ่งแม่มดเข้ามาเห็ดพึ่งไม่มดเขาก็จะมาก่อนเห็ดอย่างอื่นนะคะอันนี้ยังไม่เห็นเห็ดพึ่งแม่มดเลยจ้ะจุดน,นี้จุดน,นี้ที่เราเก็บกันแบบตึมๆเลยนะคะเห็ดเห็ดเหลืองจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดปุกลุกก่อนนะคะจอดก่อน ฝนตกนะคะฝนตกไหมเนี่ยเขาก็จะมาตามจุดของเขานี่นะพี่น้องจ๋านี่คือเห็ดมันปูหรือว่าคันตะเล่นนะคะเขาเริ่มมาแล้วจะจตะตอนนี้ลมแรงลมแรงแล้วก็มีละอองฝนจะ้ะหอมก็พาพี่น้องมาดูแบบนี้แล้วนะคะจะได้ จะได้หายกังวลว่าเออเราไม่ได้ทำแต่สวนเพราะว่าเราก็รอดูเห็ดเหมือนกันค่ะหัวใจอยู่ในป่าแล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงนะคะให้รู้ว่าเราพามาดูเห็ดแล้วจะนี่คืออะไรเนี่ยตาก็จะฝาดแบบนี้เลยจากคนหาเห็ดนะคะคิดว่าเป็นหมวกของแม่มดพี่แท็กก็ไม่ใช่นะมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันพี่น้อง สดชื่นมากๆสุสดชื่นมากๆเลยอืมสูตรโอโซนเข้าปอดลึกๆจะ้ะร่างกายจะได้แข็งแรงได้พาพี่น้องเก็บเห็ดเก็บผลไม้แบบลุยๆเลยนะคะปีนี้จ้ะโอ้ก็เห็นเลื้องอยู่นะคะตามดินดินทางนะอย่างที่เคยเก็บจ้ะเออ ก็เป็นอันว่าเห็ดยังไม่มานะคะเพิ่งจะมาแบบว่าโตกว่าหัวไม่ขีดหน่อยนึงจะถ้างั้นก็กลับบ้านนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปพการหอมจะพาเก็บพืชผักจก้ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณเลมโบเขาจะทำสลัดตามที่เราต้มมันฝรั่งอะไรเอาไว้คลิปก่อนนู้นนะคะ เดีย๋ยวดูตรงนี้นิดนึงว่าเขาจะมาหรือยังจาาตรงนี้ไม่มานะคะไม่มาเราก็ยังไม่อยากกวนเขานะเพราะว่าเราอาจจะไปเหยียบเอาอดอกเล็กๆเ,เขาที่ซ่อนอยู่ใต้มอสเนาะถึงบ้านแล้วพี่น้องโอ้โหด้านขวาค่ะดอกหยาดน้ำผึ้งมืดครึ้มมาเลย มืดขึ้นมาเลยจ้าว้าวถ้าบรรยากาศแบบนี้น่าจะมีลุงกินน้ำจ้ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวกระปุกลุกจอดให้เรียบร้อยก่อนว้าวดอกไม้ดอกไม้ไม,ไม่ได้เห็ดก็มาชมดอกไม้ริมรั้วก,กันนะคะเริ่มจากหยาดน้ำผึ้งจ้ะวันนี้โอ้โหเริ่มเด่งบานเยอะแล้วนะคะพี่น้องจ้ะ จัดให้ทุกท่านเลยนะคะมาผ่อนคลายกันสักนิดนึงก่อนปิดคลิปนะคะมาพบกับหยาดน้ำผึ้งหรือว่าคาปิฟูลกำลังเบ่งบานเลยพี่น้องเนี่ยค่ะนี่โอ้โหถ้าบานเต็มที่นี่จะสวยมากนะคะอยากก็ขอ,ขอขอบคุณน้องปทุมทิพย์เจนไทยสงหรือว่าปทุมทิพย์สายหวานนะคะที่ถามมาอยู่บ,บ่อยว่า,าคาริฟูลหรือว่าหยาดน้ำผึ้งเป็นยังไงนะคะมอบให้กับทุกท่านเลยจ้ะ ผ่ลคลายผ่นคลายจะลมสบายบ้านสวนของเรานะคะนี่จ้าพี่น้องอืมเจ้าขิดเละรออยู่ในสวนนะคะแอบหบนีเข้าป่าจ้ะเห็ดยังไม่มาเห็ดยังไม่มาค่ะชมดอกไม้ไปก่อนนะคะดอกไม้ของเรายังสุดสวยเหมือนเดิมจ้ะโอ้โหแสงแดดแสงแดดอ่าจะเป็น ผู้พึ่งมาตอมดอกแน่วานนะคะดอกไม้ชนิดนี้เขาก็จะบานต้อนรับในช่วงเทศกาลมิดซ่อมมาหรือว่าช่วงฉลองดอกไม้บานกลางฤดูร้อนนะคะกต่อีกประมาณสิบกว่าวันค่ะถึงแล้วค่ะก็เขาก็จะคล้ายๆกับอดอกพุ่ลินยาหรือว่าดารารัตที่เขาเบ่งบานต้อนรับในช่วงเทศกาลกินไข่นะคะสวยหวาน ชื่นใจชื่นใจคะ่ะอีกไม่นานจะได้พาพี่น้องเก็บเห็ดแล้วนะคะเป็นสัญญาณที่ดีเนาะแต่ว่าวันนี้ก็ผิดหวังสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรคะ่ะคลิปถัดไปเดี๋ยวพาไปเก็บผักรัวๆกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะ้ะจะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า